วันนี้มาพบกับน้องตีเชฟกระทะหลุดค่ะวันนี้ดิฉันจะมาทำเมนูกระเพราปลาหมึกแอนกุ้งเป็นกุ้งแบบโอ้โหสวยงามเป็นไงล่ะ
สวยๆงามๆเรียงมาแบบนี้เลย
นี่จะเอามาทำไม่ได้คนแก่โกรธ
แกะหางไปด้วย
แกะด้วยแล้วก็มีปลาหมึก แค่สองอย่างนี้พอเพราะว่าเปิดตู้เย็นมาเจอแค่นี้
ใช่ แค่นี้
แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพราคือเด็ดมาข้างบ้าน
เด็ดข้างบ้าน
ใช่
ตรงไหนมีเราก็ได้เด็ดไป
แล้วก็ซอสผัดกะเพราบ้านน้ากล้วย
อันนี้คือพระเอกของเราในวันนี้
ถูกต้องหล่อมากผู้ชายคนนี้
ใช่ เริ่มต้นเลยจากการติดแก๊สอะไรทำยังไงน้องฟ้าจัดการเลยจ้ะ
นี่
พี่แบบบอกว่าระวังกุ้งกระโดดนะคะโอ้ ดูท่ามันติดแก๊สอย่าก้มไปมากลูกเดี๋ยววิกติดไฟ
อ๋อ โทษค่ะเดี๋ยวซิลิโคนละลายวันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันด้วยนะคะ
ไม่ใส่น้ำมันสุขภาพ healthy ไปอีกนะคะตรงนี้
จะให้ดูว่าแค่มีแค่นี้ก็ทำกับข้าวได้
ใช่ใช่ใช่แล้วอย่ามองแค่การทำกับข้าวเราจะแบบเพลิน
อันนี้พอได้แล้วแล้วเราก็เอาหมึกลงกันเลย
กูแบบอกอย่าก้มมากใจละลายจ้า
อ๋อเดี๋ยวซิลิโคนละลาย
อย่าก้มมาก
โอ้โหนี่
โอ้ยหมึกนะกินมากที่สุด
ว้าย ใช่ค่ะ นี่กินหมึกก็หอมหอม
หอมมากหอมมากโกยกุ้งลงไป โอ้แต่ตอนนี้ก็คือหน้าตาดีมากนะ
ขอบคุณค่ะ
กุ้งหมายถึงของที่อยู่ในกระทะ
อ๋อ เอาเหรอคะ
อุ้ยอันนี้มีข้าวให้ด้วยเหมือนรู้เลยว่าเราไม่ได้กินข้าวเช้ามา
นี่คือฝากท้องไม่กับหนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
ไม่ต้องห่วงค่ะโอเคนี่ซอสอันนี้ซอสน้ากล้วยนะ
อันนี้ตัวตึงของวันนี้
ยังไม่ได้แกะเลยนะ
อันนี้ไม่ได้แกะอะไรที่แกะไปไหนหมด
เวลา ก็กินหมดแล้วไง
อ๋อกินหมดแล้ว
เวลาจะใช้ทำอย่างนี้ก่อนตบตูดก่อน
ตบตูด
ดีมาก
ตบตูด
ยั่วไปอีกฝาเขาดีด้วยนะนี่ต้องเป็นแบบดึง
แบบดึงจุกปุ๊บอุ้ยร้อนอ่ะ
ซิลิโคนละลายพอดี
ใช่ใช่ใช่อยู่ใกล้ไม่ได้
นี่แล้วต้องเขย่าก่อนใช่ไหม
พี่แม่บอกอุ้ยใส่สดอร่อยค่ะ ไหนไหนยั่วหน่อยยั่วหน่อยเจ๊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 บะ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 
พอแล้วมั้ง
อ่ะ
จริงๆก็ไว้
อะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะภาพมันไวมากเลย
มันกระเด็น
อ๋อใส่เท่าไหร่ตวงเลยตวงใส่ช้อน
นี่ เขาเรียกว่าหนึ่
2 ช้อนอันนี้เอา1
งช้อนต่อห
ช้อนก่อน
นึ่งช้อนต่อ1 กิโล
จริงๆ1 ช้อนต่อ1 ขีด
1 ขีดโอ้ตาย
ดูความข้นของซอสนะ
นี่
พี่ตุ้นบอกพอแล้วพอพี่แจ็คบอกน้าฟินมากพี่ดาบอกว่าหิวข้าวจ้า
พอ อันนี้เราใช้ประมาณ 500 บาท
ใช่ ขอเข้มข้นหน่อยได้ไหมอยากได้แบบเผ็ดจัดจ้านนิดนึงขออีกสักอันหนึ่ง
แน่นะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ทางนี้ตะข้าวสวยแล้วร้อนรอแล้วจ้า นะคะ
ข้นมากเลยนะ
ใช่แค่เปิดก็หอมแล้วใช่หอมมากพี่จี๊บบอกเลยว่าหอมจริงๆหอมสุด
นี่ อ่ะ นี่
โอ้ย
อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะแต่ว่ากลิ่นกะเพราออกแล้ว
มันเด็ดมันเด็ดมากมันเด็ด ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวจะ
อร่อยอร่อยบอกเลยว่าเด็ด
ลองใส่ใบกะเพราแล้วนะ แล้วเผอิญชุดก็โอ้โห
เออ ใส่หมดเลยเหรอ
หมดดิ
หมดก็หมด กะเพราเยอะอร่อยอร่อยดีมากเลยค่ะเป็นสุขภาพสวัสดีคุณธนดา
เห็นไหมเมื่อกี้
นะคะว้าวหอมมากนะกินสวัสดีคุณติ๋มค่ะ พี่จิ๊บบอกว่าซอสกะเพรานักกล้วยใช่ไหมใช่จ้าซอสกะเพราของนักกล้วยเลยจ้า คุณธนดาบอกหิวแล้วหิวแล้วพอยังอ่ะ
เดี๋ยวดิ
นี่เลยโอ้โห
โอ้โห
นี่ก็มีไข่ดาวที่มันเป็นแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะยางมะตูมเหรอ
เอาไหมทำไหม
อันนี้เอาพอแล้วมั้งเยอะแล้วนะ
เอาอีกนิดนึง
ตายแล้วอันนี้ขออนุญาตเลยได้ไหม
เดี๋ยวสิมากินพร้อมกันสิ
ไม่ก็จะโชว์ก่อนไงเนี่ยว่าแบบกุ้งอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมาแบบนี้นะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ใครจะขายกุ้งขายกะเพรา ไง
ความเด้งของกุ้ง
เดี๋ยวให้ขายซอสกะเพราไม่ขายกุ้ง
ความเด้งของกุ้งกับ ซอสที่มันเข้าไปอยู่ในเนื้อกุ้ง อร่อยมาก
เอาแล้วอดใจไม่ไหวขอบ้าง
อร่อยอร่อย ต้องจัดแล้วต้องจัด ต้องจัด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอราดของตัวเองบ้าง
น่ากินมากหิวหิวหิวฟิวมันได้จริงๆค่ะน่าทานจัดจานสวยซะด้วยใช่ไข่ดาวไม่สุกด้วยพี่ติ๋มได้เลย อย่าสุกมากเนื้อจะแข็งใช่ค่ะเนี่ยกำลังแบบว่า ฟินๆกันเลยนะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ นี่เลยมาเป็นแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะอันนี้กุ้งอีกรอบนึงนะเอานะ
เราไม่ไปข้างในกันเหรอ หรือจะกินตรงนี้เลย
น้ำหมดเลยอร่อย